สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของแม่วันมาเว้าสู่ฟังครับผมความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับและบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขมันสิมาตัวใดบ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ผู้ใดก็บอกบ่ได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงของแต่ละคนบางคนอาจจะฝันแม่นแต่ซื้อเลขบ่ถือก็มีคือกันแต่ว่าเพิ่นอาจสิมีโชคอย่างอื่นมีดวงอย่างอื่นบางคนฝันบ่เป็นตาเลขออกถือเลขก็ยังมีครับมันก็เป็นไปได้เบิดครับก็ลองเบิ่งลองฟังลองพิจารณาเบิ่งงวดที่แล้วเนาะครับเนาะแปดเก้าแปด แปดเก้าแปดเลขงามแปดเก้าแปดกับเจ็ดแปดเลขงามอยู่ครับก็หลายคนก็ได้โชครวมทั้งแม่วันนำเพิ่นก็ได้โชคแต่ว่าเพิ่นว่าเลขมันเป็นเลขอันเพิ่นว่าเพิ่นนำเก้าแปดแปดเก้ามานี่หลายงวดแล้วบ่าวหน่องบ่ออกจักเทื่อบ่าวหน่องก็เลยว่าซ้ำกันกับบ่าวหน่องล่ะบ่าวหน่องตามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ยังบ่ทันออกอยู่แต่ก็บ่แต่ก็บ่ถิ่มบ่าวหน่องว่าเพิ่นบ่าวหน่องยังบ่ถิ่มเลขเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับก็ยังตามอยู่ยังซื้ออยู่งวดว่าหาลอตเตอรี่บ่ได้เลยแล้วก็เลขก็อันนำแต่ว่ามางวดนี้บ่าวหน่องก็ยังซื้อเจ็ดเก้าอยู่เลขต่องวดบ่าวหน่องบ่าวหน่องยังบ่ทันได้ให้นะครับเด้อหลายคนถามมาว่าคือบ่มีเลขต่องวดว่าซั่นเดี๋ยวบ่าวหน่องลงให้เบิ่งบ่าวหน่องไปหาลอตเตอรี่ก่อนบ่าวหน่องจังสิบ่าวหน่องจังสิไปอันจังจังสิหาไอ้เอาเลขต่องวดมาให้เบิ่งบ่เพราะว่างวดว่าหั่นสั่งลอตเตอรี่ไว้ก็บ่ได้เพราะว่าเลขดังหลายนะครับเนาะบัดนี้แม่วันเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยว่าให้ลองเอามาพิจารณาเบิ่งเพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันเห็นคนตายครับคนตายนี่ถามว่าบ่าวหน่องก็ได้ถามว่าฮู้จักบ่ก็ฮู้จักห่างๆเพิ่นว่าเพราะว่าหยังเพราะว่าคนตายคนนี้เพิ่นขายลอตเตอรี่แม่ก็เคยซื้อนำเพิ่นประจำแต่ว่าแม่ก็บ่ฮู้ดอกว่าเพิ่นเป็นคนทางใดแต่ว่าอันซื้อลอตเตอรี่นำเพิ่นก็เกือบจะทุกงวดเพิ่นว่าซี้นะพอบัดนี้มาเพิ่นบ่สบายเพิ่นก็เลยเสียชีวิตเสียไปได้ยังบ่ทันถึงปีดอกมาเจอกันในฝันเพิ่นว่าในฝันน่ะเพิ่นมาขายลอตเตอรี่ในฝันน่ะเพิ่นก็เดินหาขายลอตเตอรี่เบิดเพิ่นมาเห็นแม่เพิ่นก็เลยหยุดอยู่ตรงหน้าแม่แล้วก็เลยถามว่าจั่งใดล่ะยายบ่ซื้อลอตเตอรี่บ่ว่าซั่นก็เลยว่าโอ้ยบ่ฮู้จักสิซื้อดอกจักสิซื้อเลขตัวใดแม่วันเพิ่นว่านะในฝันบัดนี้เพิ่นก็เลยคนขายลอตเตอรี่เพิ่นก็เลยเปิดแผงลอตเตอรี่ขึ้นแม่ก็บ่ทันได้เห็นเลขเด้เพิ่นก็ดึงขึ้นมาให้สองชุดชุดละสองใบอันนี้ยาย ข่อยสิบอกเลขเจ้าเพิ่นว่าให้เจ้าเอาลอตเตอรี่สองชุดนี่ไว้เด้อว่าซั่น ก็เลยว่าเอาจังไดล่ะบ่ทันได้เห็นฮอดเลขนี่ว่าซั่นนี่ข่อยหยิบให้ หยิบตัวใดล่ะให้ นี่เด้แปดสองกับเก้าสอง แปดสองกับเก้าสองเพิ่นว่า ก็นี่ดีว่าซั่นหยิบให้แล้ว แม่ว่า แม่นอยู่บ่ซั่น บ่ฮู้ละหยิบให้แล้ว ก็ซื้อเอา หรือสิบ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง เพิ่นว่าจังซี่นะ บัดถือแล้วจังจ่ายก็ได้เพิ่นว่าจังซี่ แม่แล้วก็ว่าเอาจั่งซั้นบ่ เอาบ่ต้องย้านถือแล้วจังจ่ายคันบ่ถือบ่ต้องจ่ายเพิ่นว่า เว้าแล้วเพิ่นก็เลย ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็เลยมานั่ง อันเว้าให้ ลูกสาวฟัง ว่า ว่าแม่ฝันเห็นอัน หน้าคนที่เพิ่นมาขายลอตเตอรี่ที่เพิ่นเสียไปแล้วว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นก็บ่ฮู้ว่า อายุเพิ่นสิเท่าใดคันเพิ่นเดาเพิ่นก็สิว่าประมาณห้าสิบกว่าแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นห้าสิบเท่าใดประมาณนี้นะ คนขายลอตเตอรี่แม่เราก็ว่าก็ลองซื้อเบิ่งเด้อบ่าวหน่องเด้อ เพิ่นมาขายลอตเตอรี่ว่าซั่น เพิ่นหยิบเลขให้แปดสองเก้าสองว่าซั่นเลขเลข สองหางสองชุด บัดนี้บ่าวหน่องก็เลยว่า เอามาบวกใส่กันที่ละแปดสองกับเก้าสอง เป็นแปดเก้าสองก็ได้ตัว บ่าวหน่องบอกเพิ่นนะ มันสิมาอีกอยู่บ่แปดเก้าก็บ่ฮู้ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิมาบ่ ก็ลองเบิ่งก็ได้ซื้อแปดเก้าสองไว้นำซื้อติดๆไว้นำเพิ่นว่าอ้าวสิลองเบิ่ง บัดนี้แม่ก็เลยว่า แม่เราก็เลยว่าแม่สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะแปดสองกับเก้าสอง อ่ะจังได๋ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งครับงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกแปดครับผมฝันเห็นคนตายบ่าวหน่องก็บอกเพิ่นฝันเห็นคนฝันเห็นคนตายก็อย่าลืมสี่ศูนย์เด้อ ให้ซื้อศูนย์ตีน้ำแน่ก็ดีคือกันว่าซั่น อายุ แม่นะครับเจ็ดสิบสองปี อายุคนฝันเจ็ดสิบสองปี เลขที่เพิ่นบอก แปดสองเก้าสอง สองหางเน้นๆครับ คนขายลอตเตอรี่ยื่นยื่นลอตเตอรี่ให้สองใบ สองชุด นะลองเหมือนครับเด้อก็เดี๋ยว บ่าวหน่องกะสิ ลงฝันลงเลขให้เบิดทุกคนนั่นล่ะหลายคนก็เริ่มส่งมาแล้ว ทั้งฝันเห็นหลวงปู่ ทั้งฝันเห็นคนตาย ทั้งฝันเห็นเจ้าของตาย ทั้งฝันเห็นอันเน็กน้อย ฝันเห็นผีก็มีคือกันครับหลากหลายฝันแต่ตัวเลขสิเป็นจังใดก็เดี๋ยวจังมาเบิ่งเดี๋ยวจังมาพิจารณากันเนาะครับเนาะอ่ะลองครับเด้อเลขแม่วันครับกะแปดสองกับเก้าสองครับให้มาสองหาง มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิขอปูขอไอ้ไข่ ขอ เมิดซุหม่องนั่นล่ะ แต่เดี๋ยวสิไปศาลแม่ฮันนี่ไป อัน หาตัวเลขมาฝาก จังไดก็ คอยติดตามคลิปต่อๆไปของบ่าวหน่องนะครับเนาะเดี๋ยวไปถามเบิ่งเลขดังงวดนี้สิเป็นตัวใด แต่ว่าบ่าวหน่อง สิบอกเด้อ อย่าถิ่มเลขเก่างวดที่แล้วเด้อครับเด้อ อย่าถิ่มเลขเก่างวดที่แล้ว บ่แน่ครับอาจสิกลับมาย้อนหลังก็ได้ อิหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดเลขปู่เลขไอ้ไข่ให้ซื้อติดไว้นำแน่นะครับเด้อเลขเก่าเพิ่น เลขเก่าของงวดวันที่ สิบหกตุลากับ หนึ่งพฤศจิกาบ่ว่าสิเป็นเลขไอ้ไข่หรือว่าเป็นเลขหลวงปู่ให้ซื้อติดไว้นำนะครับ ย่านมันกลับมาย่านมันย้อนหลังคือเก้าแปดเก้ากับเจ็ดแปด ซื้อติดๆไว้แน่แต่ว่าเลขต่องวดของบ่าวหน่องบ่าวหน่องยังตามอยู่ เจ็ดเก้า ยังตามอยู่เจ็ดเก้าบ่าวหน่องโทรไปสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว สั่งลอตเตอรี่กับเจแพทไว้แล้วเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด มันมัก สิซื้อจนกว่ามันสิออก หรือสิเซาซื้อบ่ย่านเซาซื้อปึ๊บมันออกปั๊บโลด <laughs> มันสิเป็นแนวนั้นย่านเซาซื้อแล้วมันออกโลดนะย่านย่านอย่างเดียวนี่ล่ะ เอาจะได้ก็ลองเบิ่งหรือสิเซาซื้อเบิ่งน้องงวดนี้ บ่แน่เด้เซาซื้ออาจสิมาก็ได้บ่อาจสิเซาซื้อแล้วปึ๊บปัดสิมาปั๊บโลดล่ะ มันก็เป็นไปได้เด้แม่นบ่เอาจะได้ก็ลองดูบ่บ่เซา สิบ่เซาซื้อสิซื้อจนกว่ามันสิออก ออกมื้อใด ก็มื้อนั้นล่ะ <laughs> กับเลขตัวเดียวล่ะเจ็ดเก้าเนาะมันเป็นตามาได้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดงวดนั้นซื้อเจ็ดเก้ามันก็ออกเก้าหก แม่นบ่ งวดต่อมาอีกซื้อเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดมันออกแปดเก้าผมก็ออกเก้าแปดบัดนี้ เหลือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่เหนียวแน่นนี่แข็งแรงบ่ยอมออกเอาสู้กันไปนะครับเนาะเอาอย่าลืมนะครับเด้อเลขแม่วันครับแปดสองเก้าสองก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดที่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดศรัทธามีบารมีเกิดสวัสดีครับ